สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการ OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทายดวงประจำรายเดือนนะครับ กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ผมจะแยกออกมาเป็น สิบสอง ราศี สิบสอง คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ผูกวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดเพื่อหาลัคนานะครับ ผมแนะนำให้เข้าไปตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ แล้วก็ผูกหาลัคนาออกมานะครับ เพราะว่าการใช้ลัคนาเกิดนะครับ จะมีความแม่นยำกว่าการใช้ราศีเกิดในการถ่ายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูดวงชะตาของคนลัคนาราศีตุลนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ จะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคหรือว่าอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเนี่ยเข้ามาแทรกได้นะครับ แต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ด้วยความสามารถทางการเจรจาสื่อสารแล้วก็การช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างนะครับแต่ช่วงเวลาที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็คือช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะเกิดความกดดันแล้วก็ความเครียดในชีวิตเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ จะต้องตั้งสติให้ดีจึงจะผ่าน สถานการณ์ต่างๆเนี่ยไปได้นะครับ สำหรับเรื่องของการงานนะครับ ช่วงของวันที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับ จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นเนี่ย คือวันที่สองถึงวันที่สามนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าการงานเนี่ยมีปัญหาเข้ามาใหม่นะครับ ในช่วงของวันที่สี่ถึงวันที่ห้านะครับ จากนั้นเนี่ยในช่วงของวันที่หกถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ การงานเนี่ยก็จะพอไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าระวังปัญหาการงานเนี่ยจะกลับเข้ามาใหม่นะครับ ในช่วงของวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบนะครับ จากนั้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกนะครับ การงานเนี่ยก็ยังพอไปได้เรื่อยๆยังดีอยู่นะครับ อาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายเดือนเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ การงานเนี่ยจะไม่ค่อยดีนักนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนะครับ ก็ยังถือว่าพอไปได้ดีอยู่นะครับ ในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะได้รับเงินทองจากการเจรจาสื่อสารกับคนหมู่มากนะครับ หรือว่ามีเพื่อนฝูงเนี่ยนำโชคลาภมาให้นะครับส่วนเรื่องของการเงินในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับช่วงแรกคือช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่าปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีเข้ามาจริงๆเนี่ยคือในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ จะเกิดปัญหากดดันทางการเงินต่างๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า เนี่ยก็ถือว่าเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยก็ยังไปได้ดีนะครับ คนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะให้โชคนะครับ หรืออาจจะได้รับ ทรัพย์บางอย่างเนี่ยเข้ามาในบ้านนะครับส่วนในช่วงของวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับก็ดวงเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในลักษณะที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้เจอหน้ากับคนในบ้านคนในครอบครัวสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันต่างๆเนี่ยเข้ามาแทรกได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ แต่ช่วงที่จะต้องระวังจริงๆเนี่ยว่าจะมีปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับมีปัญหากับคนในบ้านหรือว่ามีปัญหากับทรัพย์สินเงินทองภายในบ้านเนี่ยก็คือช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับคนในลัคนาราศีตุลเนี่ยก็อาจจะต้องตั้งสติให้ดีหน่อยนะครับจึงจะผ่านทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับของคนลัคนาราศีตุลนะก็ยังถือว่าพอไปได้ดีอยู่นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับเรื่องของคนรักคู่ครองมากนักนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องของความรักเนี่ยมันจะมาจริงๆเนี่ยคือในช่วงท้ายๆเดือนแล้วก็คือในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับจะต้องระวังนะครับมีปัญหาขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับหรือว่าคนรักคู่ครองของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยไปมีปัญหาขัดแย้งกับคนในครอบครัวของคนลัคนาราศีตุลอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับคนโสดนะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเจอคนที่แบบ เหมาะสมคนที่จะถูกอกถูกใจอะไรเงี้ยก็คือช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับส่วนช่วงที่ดีรองลงมานะครับที่จะเลือกคบเลือกคุยกับใครเนี่ยก็คือช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับสำหรับคนที่เจอในสองช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็คือในช่วงเวลาวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยกับวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย จะเป็นคนที่แบบเข้าสังคมเก่งนะครับหรือไม่ก็เป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักของคนลัคนาราศีตุลอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่ผมไม่แนะนำให้คนลัคนาราศีตุลเนี่ยคบหาหรือพูดคุยกับใครเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจ ของคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยมากนักนะครับระวังจะเกิดความขัดแย้งไม่ลงรอยเรื่องกันง่ายนะครับเช่นพ่อหรือแม่เราอาจจะไม่ชอบคนที่มาคบมาคุยกับเราในช่วงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนนะครับกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของการดูดวงนะครับหรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของโอสติได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ